สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภูมิใจมาก แม้เสาเบี้ยว เปิดบ้านดาวขำมิน สร้างจากน้ำพักน้ำแรง ไม่ง้อช่างสักคน เสาเบี้ยวก็ภูมิใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกชื่อดังที่หลายคนชื่นชอบสำหรับดาวขำมิน ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการประกวดเป็นเงาเสียง หมูพงเทพกระโดนชำนาญ จนกลายเป็นตลกสุดฮอต ขวัญใจคนไทยที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ก่อนหน้านี้ช่อง YouTube ชื่อดัง ได้เคยไปบุกบ้านดาวขำมิน ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าตัวนั้น ทุ่มตัง ทุ่มแรง ด้วยการขุดหลุม ลงเสาเข็ม ด้วยตัวเอง เป็นบ้านคล้ายๆ บ้านน็อกดาวน์ชั้นเดียว นอกจากนี้ภายในบริเวณข้างบ้าน ยังตกแต่งไปด้วยของสะสมโบราณและรูปภาพเก่าๆ นอกจากนี้ยังมีห้องประกอบเครื่องบินบังคับส่วนตัวที่ดาวขำมินชื่นชอบอีกด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าเหตุผลที่อยากจะทำบ้านเองคือ อยากจะรู้ว่าทำได้ไหม ช่างที่ทำบ้านหลังที่อยู่ทำไม่ถูกใจเลย แต่อันนี้ไม่ถูกใจกว่าช่างอีก เพราะผมทำไม่เป็น ผมเลยทำไปมั่วๆ ตนมีความรู้เรื่องทำบ้านกระดาษตอนเรียน แต่ว่าซื้อของมาแล้วก็เลยต้องทำ กลัวว่าให้คนอื่นทำแล้วจะไม่ถูกใจ ถามว่าตั้งแต่สร้างมาจนถึงตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว บอกลำบากเพราะซื้อมั่วไปหมดเกินค่าช่าง แต่ไม่เกินสองแสน เพราะว่าขายของคืนมาด้วย ถ้าจ้างเขาคงเสร็จตั้งแต่สองเดือนแล้ว แต่ภูมิใจมากเพราะขึ้นหลังคาเอง ถ้าเกิดทำเองแล้วได้อย่างที่เราต้องการ เราก็มีความสุข ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ